เมื่อวานรู้สึกว่าจะหนีสื่อค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาไปที่ศาลนครพนมนะคะ เนื่องจากว่ามีกรณีร้องเรียนกันอยู่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ฟ้องหมิ่นประมาทกันอยู่ค่ะ เกี่ยวกับของครูแก้วอะนะ ที่ดิฉันก็จำชื่อจริงท่านไม่ได้แล้วท่านเคยเป็นอดีตรองประธานสภาของพรรคภูมิใจไทยหรือที่เรียกกันว่าสหายแสงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองค้นดูอีกทีว่าชื่อ ชื่ออะไรอะ แต่เป็นกรณีเนี่ยเหมือนกับหมิ่นประมาทแล้วก็ มีการกล่าวหาค่ะ ลูกเขยของท่านเนี่ยว่าเข้าไปมีส่วนร่วมนะ เกี่ยวกับ เอ่อ ปัญหาในลักษณะเหมือนทุจริตอะไรทำนองแบบเนี้ย แล้วทาง เอ่อ ครูแก้วเนี่ยค่ะ เขาก็ฟ้องหมิ่นประมาทวัน วันเมื่อวานนี้เนาะ ทางทนายตั้มเขาก็เลยต้องไปขึ้นศาลที่นครพนม แล้วตอนแรกอะ ตอนที่เดินขึ้นไปเพื่อที่จะขึ้นศาลเจอนักข่าวไปรออยู่ใช่ไหม ตอนแรกก็นึกว่า อุ๊ย เดี๋ยวจะให้ข่าวอย่างดีนะ เนื่องจากว่าเขาหันไปบอกกับนักข่าวบอกว่า อ๋อ เขาขึ้นไปนะ ใช้เวลาน่าจะประมาณครึ่งวัน เดี๋ยวเที่ยงเจอกันนะ นักข่าวก็ออกมาแบบว่าส่งข่าวกันใหญ่เลยว่าทนายตั้มนัดนะคะ ที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ย เที่ยงตรง อ่ะ ทำไมความหมายมันมีมากขนาดนั้นก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาคือทนายตั้มแบบว่าเก็บวาจา อยู่ในแบบว่าไม่พูดอะนะ ไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้อะไรมาหลายวันแล้วคนก็รอดูว่าทนายตั้มเนี่ยจะชี้แจงนะคะ ในประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร แต่ปรากฏว่า หลังเที่ยงก็แล้วนะคะ นักข่าวรอแล้วรอเล่าปรากฏว่าได้แต่ร้องเพลงรอค่ะ ไม่มาตามนัด แล้วก็พบว่าเฮ้ยออกด้านหลังไปซะแล้วนะคะ ถึงขั้นมีการรายงานว่าแบบปะปนเหมือนปลอมตัวปะปนไปกับผู้คนนะคะ แล้วก็ออกจาก เอ่อ ศาลไปโดยที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆต่อสื่อมวลชนนะคะ เพราะฉะนั้นกรณีเกี่ยวกับเรื่องของ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าใดๆจากปากของทนายตั้มนะคะ นอกจากมีความคืบหน้าในเรื่องคดีเพิ่มเติมเมื่อวานเนี้ยทางกองปราบเนาะเขาก็เรียกคุณ เอ่อ อ้อยจตุพรเนี่ยไปให้ปากคำแล้วเขาบอกว่าสำนวนอะไรต่างๆเนี่ยใกล้จะแล้วเสร็จละในเรื่องการสอบปากคำของคนที่ไปแจ้งความเนาะดำเนินคดีเนี่ยแต่ว่าจะมีการเรียกทนายตั้มเมื่อไหร่นะยังไม่ได้บอกก็ขอรอดูก่อนแล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงว่าจะมีหมายเรียกหมายจับอะไรใดๆออกมาหรือไม่นะคะแต่ว่า ตอนนี้รวบรวมนะคะในส่วนของทั้งพยานหลักฐานแล้วก็เอ่ออะไรล่ะเอกสารต่างๆเนาะที่เกี่ยวข้องในกรณีของเอ่อคุณอ้อยเนี่ยแต่แล้วก็เจ้าตัวคุณอ้อยเองก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมนะเหมือนกับเปิดใจนะคะกับทางคุณสนธิและทีมของผู้จัดการไปก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ลงมานะคะตอนประมาณแบบค่ำๆแล้วนะคะก็เนี่ยค่ะอย่างภาพที่เห็นเลยสื่อก็ตามรุมนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรเพิ่มเติมนะคะแต่เจ้าตัวเนี่ยมีการยืนยันกับทีมผู้จัดการแล้วก็คุณสนธิลิ้มทองกุลไว้ก่อนหน้านี้ค่ะว่า No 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 <laughs> ไม่มีการยอมความอย่างแน่นอนและในขณะเดียวกันนะคะพูดถึงขั้นว่ามากราบขอขมาก็ไม่ยอมความและไม่ได้ให้อภัยเนาะเขาบอกว่ามันสายเกินไปแล้วนะคะนี่ก็เลยเกี่ยวเนื่องมาเลยนะสำหรับกรณีของทนายตั้ม